สวัสดีเช้าวันศุกร์ที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายนค่ะ คุณเกตวิลเลอร์ นักการเมืองดัตช์สายประชานิยม นำพรรคฝ่ายขวาสุดโต่ง Freedom Party หรือ พี วี วี ชนะเลือกตั้งเนเธอร์แลนด์ จุดกระแสความกังวลทั่วยุโรป เนื่องจาก พี วี วี ชูนโยบายต่อต้านมุสลิม กีดกันผู้อพยพ และงัดข้อกับ อี ยู ในหลายประเด็น Freedom Party ได้สส สามสิบเจ็ด ที่นั่งจากทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ในสภา จึงต้องหาพรรคร่วมจัดตั้งรัฐบาล ดังนั้นนโยบายสุดโต่งโดยเฉพาะผู้ที่เสี่ยงขัดรัฐธรรมนูญจึงไม่น่าไปต่อบรรดานักวิเคราะห์การเมืองคาดว่าคำสัญญาที่ทำได้จริง คงเป็นแนวใช้เงินสุรุ่ยสุร่าย เช่น ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำกับสวัสดิการต่างๆมากกว่า อีกทั้งต้องหาทางตอบโจทย์ด้านวินัยการคลังของบางพรรคร่วม โดยตัดรายจ่ายบางอย่างออกไป หนึ่งในรายการที่น่าโดนหั่นเป็นอันดับต้นๆ เช่น งบช่วยสงครามยูเครน รัฐบาลเยอรมนีเตรียมเสนองบประมาณเสริมพุธหน้าค่ะ โดยงดบังคับใช้กฎ Debt Brake เพื่อเปิดประตูกู้เงินเพิ่ม แก้ทางคำพิพากษาศาลสูงสุด ซึ่งวินิจฉัยว่าห้ามนำเงินฉุกเฉินช่วยโควิด ซึ่งเหลืออยู่ หกหมื่น ล้านยูโร ไปใช้ในวัตถุประสงค์อื่นนอกเหนือจากที่เคยกำหนดไว้ นักกลยุทธ์ KTAM มองเงื่อนไขทางการเมืองหนุนแนวโน้มการใช้จ่ายภาครัฐเพิ่มขึ้นอีก อันเป็นปัจจัยประวิงเวลาเกิดภาวะเศรษฐกิจถดถอยให้เลื่อนออกไปเรื่อยๆ ตอกย้ำทฤษฎีเงินเฟ้อสูงเชิงโครงสร้าง สนับสนุนการลงทุนระยะยาวในทองคำและสินค้าโภคภัณฑ์ค่ะ มาดูการเคลื่อนไหวตลาดหุ้นเมื่อวานกันนะคะ Set Index ปิดไปที่ หนึ่งพันสี่ร้อยหกจุดหกหนึ่ง จุด ลบ ศูนย์จุดห้าสามเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นสี่ร้อยเจ็ด ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยปรับลงรับแรงกดดันหลักจากหุ้น เอ โอ ที ร่วงจากความกังวลนักท่องเที่ยวจีนฟื้นช้ากว่าคาด และการขยายเวลาช่วยกลุ่ม King Power อาจส่งผลต่อกำไร ฉุดหุ้นในกลุ่มท่องเที่ยวลงตามด้วย ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ สามหมื่นหกพันแปดร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาท และยูพันธบัตรอายุ ห้า ปีปิดที่ สองจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ทางฝั่งของค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ สามสิบห้า บาท ยี่สิบแปด สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆ ตลาดรอปัจจัยใหม่เข้ามา ขณะที่ค่าเงินในภูมิภาคเคลื่อนไหวแบบผสมไปตามปริมาณซื้อขาย ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวก ขานรับข่าวรัฐบาลจีนออกมาตรการกระตุ้นภาคอสังหาริมทรัพย์ เซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดไปที่ สามพันหกสิบเอ็ดจุดแปดหก จุด บวก ศูนย์จุดหกศูนย์เปอร์เซ็นต์ ส่วนในฝั่งของตลาดหุ้นญี่ปุ่นปิดทำการเนื่องในวันขอบคุณแรงงาน ทางฝั่งของตลาดหุ้นยุโรปค่ะ ปิดบวกในวันพฤหัสโดยได้รับแรงหนุนจากการปรับตัวขึ้นของหุ้นในกลุ่มพลังงาน ขณะที่นักลงทุนขานรับการเปิดเผยรายงานการประชุมของ อี ซี บี ที่บ่งชี้ว่าผู้กำหนดนโยบายมีความเชื่อมั่นเกี่ยวกับการลดลงของอัตราเงินเฟ้อในยูโรโซน ซี ซี สี่สิบ ค่ะ ปิดที่ เจ็ดพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดเก้าสาม จุด บวก ศูนย์จุดสองสี่เปอร์เซ็นต์ ดัค ปิดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่จุดเจ็ดสาม จุด บวก ศูนย์จุดสองสามเปอร์เซ็นต์ และฟุตซี่ร้อยปิดที่ เจ็ดพันสี่ร้อย อยแปดสิบสามจุดห้าแปด จุด บวก ศูนย์จุดหนึ่งเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้น ตลาดน้ำมัน ตลาดเงิน และตลาดทองคำนิวยอร์ก ปิดทำการในวันพฤหัส เนื่องในวันขอบคุณพระเจ้า และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ และเพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารดีๆเพื่อการลงทุน อย่าลืมกดติดตามแฟนเพจ KTAM Smart Trade กัน แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันจันทร์ค่ะกับดิฉันวรวรรณตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ